สวัสดีค่ะ ป้าอ้อมชวนอ่านไพ่ประจำเดือนนะคะของเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งที่เราอัดเนาะ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะรันไปเลยทั้ง สิบ เลข ขอเป็นตัวแทนนะคะ ทั้ง เก้า เลขเลยนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเก้าแล้วก็เลขศูนย์เนาะ ตอนนี้ก็อัญเชิญทุกสิ่งอย่างขึ้นมาช่วยแล้วล่ะไพ่ของคนเลขสี่ค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งเดือนเลยนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเลย คนเลขสี่เป็นยังไงบ้าง มันจะเหมือนดีกับไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปนๆกันไปนะชีวิตโอเค ถามว่าคนเลขสี่เป็นยังไงบ้าง เดือนที่ผ่านมา สัปดาห์ที่ผ่านมา อุ้ย ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆแน่เลย ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็สามเหรียญขึ้น ที่ผ่านมาแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ลักษณะนี้มันเป็นการเรียนรู้ใหม่ เป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่เคยรู้ แล้วเราได้ไปเรียน หรือไม่ก็เราไปศึกษาหาความรู้ค้นคว้าเอง หรืออะไรเอง หรือมีคนมาพาเราไปอบรม <laughs> ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องลักษณะนั้น แล้วก็มีเดือนที่ผ่านมาเนี่ย หรือไม่ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยมันจะมีเรื่องของการได้รับผลกำไรนะคะ อันนี้มันเป็นค่าคอมมิชชั่น เงินเดือนขึ้น เงินตกเบิก ประมาณนี้ คนเลขสี่เพิ่งได้รับ ต้องบอกเลยผ่านมาแล้ว จบมาแล้วนะคะ แล้วมาดูเดือนนี้ดีกว่า สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หนึ่งไม้เท้าขึ้น อันนี้มันเหมือนกัน ได้งานใหม่เหรอ มีธุรกิจใหม่หรือเปล่า มันเป็นการเริ่มต้นนะคะ อันนี้มันเป็นหน้าที่การงานการเรียน สิ่งใหม่ที่เรายังไม่เคยจับเลย ไม่เคยจับต้องเลย อยู่ๆเราได้รับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของงานใหม่นะคะ งานที่เราได้ภายในเดือนนี้เลย แน่ ใครไปขับแกร็บหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้องมีงานใหม่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้รับงานใหม่ แต่ถามว่าในใจเป็นยังไง โอ้หกเหรียญขึ้นที่ใจนะคะ อันนี้มันจะมีความรู้สึกแบบ ฉันอยากทำบุญน่ะ ฉันอยากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกคนเลย ฉันอยากช่วยเหลือ ในใจดีมากเลยค่ะ ในใจอยากช่วยเหลือทุกคนเลย ต่อให้ใครไม่ได้ร้องขอก็อยากจะช่วยเขา ลักษณะเนี้ย แต่ช่วยเขาบนพื้นฐานที่แบบ เขาเรียกอะไร ตาช่างนะ ช่างตวงวัดอย่างดีแล้ว คือคำนวณดีแล้วนะคะ ในใจเนี่ย ใจบุญมากเลยนะคะ ใจบุญสุนทานอยากช่วยเหลือผู้คน แล้วถามว่าสถานการณ์รอบข้างเป็นยังไงบ้าง โอ้ เป็นคนมีความสุขนี่เองเนาะ สิบถ้วยขึ้นนะ <laughs> สิ่งแวดล้อมแบบครอบครัวอบอุ่นมากนะคะ รู้สึกแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ อืม ของคนเลขสี่นะคะ เดือนนี้นี่ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตามากนะคะ อบอุ่น อบอุ่นจนอยากดูแลผู้อื่นด้วยเนาะ แล้วถามว่าสถานการณ์อ่า คนที่คาดหวังหรือต้องการความช่วยเหลือจากเขาเป็นยังไงบ้าง โหหกดาบขึ้น <laughs> คนรอบข้างนี่แบบ ปัญหาเยอะนะ คนรอบข้างอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ปัญหาคนรอบข้างเยอะมากนะคะ เรื่องของ เราเกี่ยวพันกับใครเนี่ย เราก็จะต้องไปช่วยเขาเคลียร์ปัญหา เพราะว่าสิ่งคนที่เราคบหรือคนที่เราคบหาคนที่เราคาดหวังหรือ หรือรอบๆตัวจะเป็นเรื่องของ เขามีปัญหาเขากำลังฝ่าฟันปัญหาเขาลุยเขากำลังแบบเคลียร์ปัญหา แต่มันยังเคลียร์ไม่จบนะคะเขายังมีปัญหาของเขาอยู่ ตอนนี้ถามว่าช่วยเหลือเขาได้ไหมก็ตามกำลังเนาะอ่าดูดูแลกันไปนะคะ แต่ตามกำลังเพราะตอนนี้เขาก็ดีขึ้นแล้วล่ะ อ่าถ้าก่อนหน้านี้อาจจะหนักอยู่ นะคะ มาดูสิ่งเดือนนี้ดีกว่า สิ่งที่คนเลขสี่จะได้เจอเนาะเป็นอะไรบ้าง The Magician ขึ้นนะคะ แล้วก็หกไม้เท้า อันนี้มันจะเป็นเรื่องของ The Magician เนี่ยจะเป็นเรื่องของลางสังหรณ์ที่แม่นยำ คาดการณ์อะไรนี่เกิดขึ้นจริง ต้องบอกอย่างนี้นะคะ มันเหมือน ลักษณะพ่อหมอแม่หมอประมาณนี้เลย เดือนนี้ของคนเลขสี่นะคะ คาดการณ์คาดคะเนได้แม่นยำมากทุกเรื่อง แต่ถามว่าเด่นชัดที่สุดคือเรื่องการงาน การงานการเรียนจะเด่นมาก หกไม้เท้าขึ้น เราอาจจะคาดหวังเรื่องของ ชิงนะคะ ลงชิงตำแหน่งหรือสอบหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ถามว่าเราจะได้ไหม ได้อะ เราคาดการณ์คาดคะเนได้แม่นยำอะนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานเรื่องของการเรียนเรื่องอะไรที่มันเป็นเกี่ยวพันกับการแข่งขันอะ แม่นมาก <laughs> พยากรณ์ได้แม่นมากค่ะ เนาะแต่สิ่งที่จะเจอบทสรุปหรือสิ่งที่ต้องเตือนมีอะไรบ้าง ของคนเลขสี่โอ้โห The Tower ขึ้นนะคะ แล้วก็ ราชาถือถ้วยขึ้น ให้ระวังอารมณ์ ความประมาทเลินเล่อเกิดจากตัวเอง เกิดจากคนผู้คนที่มากระทำกับเรา หรืออะไรก็ตาม อันนี้ลักษณะ The Tower เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ มันเป็นอุบัติเหตุอะค่ะ มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของความประมาท เรื่องของสิ่งที่ไม่ควรทำ ข้าวของเครื่องใช้พังเสียหาย รถพัง บ้านพังต้องซ่อม ประมาณนี้ ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง ต้องระวังนิดนึง ระวังอารมณ์ด้วยนะคะ ลักษณะนี้อารมณ์ร้อนมากเลย อารมณ์รุนแรงมากเลย เอาแต่ใจ เนาะ แล้วทะเลาะเบาะแว้งกันจนแบบ ปะทะกระเด็นกระดอน ถ้าไปเจอคนที่อารมณ์อย่างนี้ เบรกได้ก็เบรกนะคะ มันจะมีอารมณ์ที่แบบอาจจะปี๊ดเร็วนิดนึง เนาะ สุดท้ายใบสรุป ราชาถือถ้วยนะคะ อันนี้ มันน่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องความสัมพันธ์นะเนี่ย ลักษณะเนี้ยให้ระวังนะคะ อย่าไป อย่าไปว่าใครนะ ช่วงนี้ห้ามว่าใคร เพราะว่ามันเหมือนกับเราจะต้อง อ่า ไม่เป็นที่ปรึกษา ก็จะต้องได้รับคำปรึกษา ลักษณะราชาถือถ้วยเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของที่ปรึกษาที่ดี คือช่วยได้ทุกเรื่อง อาจจะเป็นตัวเราหรือคนอื่นก็ได้ คือคือช่วยคนได้ทุกคนน่ะ แต่ตัวเองเอาตัวไม่ค่อยรอดนะคะ ลักษณะราชาถือถ้วยจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่ผู้คน แต่เอาตัวเองไม่ค่อยรอด หรือไม่ก็เราก็จะได้เจอคนที่มาช่วยเหลือเรา คือแบบให้คำปรึกษาเราได้ทุกเรื่องเลย ปรึกษาได้ทุกอย่าง <laughs> การงานเป็นไง การเรียนเป็นไง ความรักเป็นยังไง แล้วแบบอารมณ์ดีใจดีกับเรา แต่พอของตัวเองเนี่ยแก้ไม่ได้นะ <laughs> เก่ง <laughs> เก่งเรื่องคนอื่น <laughs> เก่งเรื่องปัญหานอกตัว <laughs> นะคะ ลักษณะราชาถือถ้วยจะเป็นอย่างนั้น เนาะ ย้ำอีกรอบของคนเลขสี่นะคะ ที่ผ่านมามีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะเด็กถือไม้เท้าขึ้น เนาะ แล้วก็สามเหรียญ สามเหรียญเนี่ยเราได้รับ อันนี้มันเหมือนเป็นค่า ค่าคอม ค่าในหน้า กำไร นะคะ อันนี้มันเป็นผล ผลที่มันนอกเหนือจากเงินประจำเงินตกเบิก หรือไม่ก็เงินเดือนขึ้น อันเนี้ยที่ผ่านมาแล้วนะคะ คนเลขสี่เจออย่างนั้น แต่ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เดือนเมษายนก็มีงานใหม่เข้ามาเนาะ อันนี้มันเป็นงานที่เราไม่เคยจับเลยค่ะ หนึ่งไม้เท้าขึ้น มันเป็นงานใหม่ งานที่แบบอยู่ๆเขาก็ส่งมาให้อ่ะ หรือไม่ก็อาจจะได้งานใหม่นะเนี่ย หรือกิจการใหม่ <laughs> หรือการเรียนใหม่ อะไรประมาณนี้เลย ถามว่าในใจเป็นยังไง ในใจดีมากค่ะ ใจบุญสุนทาน อยากช่วยเหลือผู้คน <laughs> ชอบ เขาไม่ได้เอ่ยปากให้ช่วยเหลือก็อยากช่วย <laughs> นะคะ ดูแล้วแบบน่าช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ ถามว่าสถานการณ์รอบตัวเป็นยังไง สิ่งแวดล้อมมีความสุขมากเลย สิบถ้วยขึ้น อุดมสมบูรณ์ อันนี้คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นนะคะ ทั้งครอบครัวเลย ต่อให้ไม่มีแฟน ไม่จำเป็นต้องมีแฟนนะ ความอบอุ่นเนี่ยอาจจะอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องก็อบอุ่นนะคะ ลักษณะนี้ แต่ถามว่า สถานการณ์คนอื่นเป็นยังไงบ้าง หรือเราคาดหวังกับใครเนี่ย คนรอบข้างมีปัญหานะคะ ปัญหาเยอะนะ อย่าไปยุ่งกับเขามาก <laughs> พยายามอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ อยากจะช่วยเหลือทุกคนไง อาจจะไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นก็ได้ คนอื่นเขามีปัญหานะคะ เขาพยายามเคลียร์ปัญหาของเขาแล้ว ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เขาจะค่อยๆดีขึ้นแหละ ไม่ต้องกังวลมาก ไม่ต้องไปห่วงคนอื่นมาก อ่า มาดูตัวเองดีกว่านะคะ อ่า เมษาเนาะ เดือนนี้เลขสี่จะเจออะไร The Magician ขึ้นแล้วก็หกไม้เท้าขึ้น อันนี้จะเป็นการคาดคะเน คาดการณ์ได้แม่นยำนะคะ รู้ลึกรู้จริง แล้วเสร็จแล้วเซนส์บอกเลย แค่แบบหันไปมองก็รู้แล้วว่าอะไรยังไงนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเรื่องของการงานการแข่งขันนะ เซนส์จะดีมาก เรื่องของการงานการแข่งขันสำหรับเดือนนี้ของคนเลขสี่นะคะ แล้วบทสรุปให้ที่ต้องระวัง ระวังอารมณ์ ระวังข้าวของเครื่องใช้พังเสียหาย ระวังความประมาทเลินเล่อ ระวังให้เยอะๆนะคะ แล้วตอนนี้อาจจะมีคนมาขอคำปรึกษากับเรานะ ขนาดทั้งๆที่ตัวเราเองก็เอาไม่ค่อยจะรอด แต่คนอื่นเขาก็ยังคาดหวังให้เราช่วยนะ ช่วยไปได้เลยค่ะ เพราะเราช่วยเขาได้แหละ ต่อให้คนละเรื่องกัน หรือไม่ก็เราจะได้ที่ปรึกษาที่ดี แต่ไม่ต้องไปดูประวัติชีวิตเขานะ ปล่อยๆเขาไป <laughs> นะคะ ประมาณนี้ของคนเลขสี่ จบ ไปต่อเลข